มาแล้วจอยไร้สายมีแท่นชาร์จคุ้มๆ GameSir รุ่น Super Nova เชื่อมต่อได้ทั้งบลูทูธ ยู เอส บี Wireless สองจุดสี่ หรือจะเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี ซี ก็ได้ ใช้ได้ทั้ง พี ซี Nintendo Switch Android และ iOS ของในกล่องก็จะมีจอย แท่นชาร์จ สาย ยู เอส บี แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตัวจอยผิวสัมผัสดีมากที่จับเป็นแบบยางแข็งๆ ทำลวดลายให้จับกระชับมือไม่ลื่นนะฮะ การจัดตำแหน่งต่างๆ ถือว่าทำได้ดีนะฮะ ตัวจอยสติ๊กเนี่ยเป็นแบบ Hall Effect ทำให้ใช้งานแม่นยำทนทานไม่ drift ตัวปุ่ม A B X Y เนี่ยสามารถถอดสลับตำแหน่งได้ โดยการถอดฝาบนออกเมื่อต้องการสลับตำแหน่ง แล้วก็ trigger เขาเนี่ยเป็นแบบ Hall Effect ด้วยสามารถปรับระยะการกดได้เผื่อใครต้องการกดแบบไม่ลึกมาก แถมมี สอง ปุ่มด้านหลังไว้ตั้ง macro ได้ด้วย พร้อมปุ่มสลับรูปแบบการเชื่อมต่อ แล้วก็การชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จได้ สอง รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสาย ยู เอส บี ซี หรือจะเป็นแบบแท่นชาร์จ อาร์ จี บี ที่เขาแถมมาให้ ตัวแท่นเป็นทั้งที่ชาร์จแล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เพราะมีช่อง ยู เอส บี เอ ด้านหลังนะฮะในกรณีเชื่อมต่อแบบ พี ซี แถมมีแอปที่ชื่อว่า GameSir ใช้ได้บน พี ซี Android iOS สามารถปรับแต่งฟังก์ชันได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟ อาร์ จี บี Layout ของปุ่ม ตั้ง macro ตั้งจอยสติ๊ก trigger หรือจะทดสอบปุ่มต่างๆก็ได้ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม กรัม แบตที่เขาใส่มาให้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์อเยอะมาก ผมลองเอามาเล่นทั้งเกม พี ซี แล้วก็บน iOS เนี่ยโอ้ยเล่นดีมากนะ เพลินๆเลยไม่มีปัญหาอะไร ส่วนราคาตัวเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเราใส่ส่วนลดแล้วเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย อย่างแน่นอน พร้อมส่งฟรีด้วย ใครที่กำลังมองหาจอยเจ๋งๆที่มาพร้อมแท่นชาร์จแบบนี้อยู่ ผมแนะนำเลยครับ ราคาไม่แรง มี สอง สีให้เลือกซื้อก็คือ Night for Blue แล้วก็ Whip Page Pink